เอาลุงออมประเมินเบิ่งว่างัวเฮานี่สิกลับขึ้นมาดีกว่านี้บ่
อย่าเอาควายเมื่อเด้อเฒ่าแก่เพิ่นทาเด้อ
ตอนตอนนี้ตอนนี้งัวดีแท้ครับ ตอนนี้งัวดีแท้
ครับ
เพียงแต่ว่าอาจสิสองสามปีข้างหน้าสิกลับไปเถียคือเก่าบ่ก็บ่แน่
อืม
เพราะว่าสังสังเกตเบิ่งว่าเวียดเขาซื้อทั้งงัวแม่ไปเลยครับ
ครับ
เขาไปเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ได้ครับ
โอ้
ถ้าเกิดเขาขยายพันธุ์ได้หลายงัวเขาเต็มประเทศเขาเขาก็เศร้ามาซื้อเมืองไทยครับ
อ๋อ ขออนุญาตการหางครับพี่น้องครับ สายดำนะครับ แรงการแองกัดกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดครับพี่น้องครับโอ้สวัสดีครับนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สายดำนะครับเด้อ อ่ะ ว้าย เอาหอมมาอย่างกินลงไปอีกเติม
เพียเพียแก้วครับ
เออแมนเพียแก นี่ครับหอยด็อกเตอร์เอาของดำมาฝากพี่ฝากน้องปิดแล้วบ่นี่
นี่แหละครับ
ปิดแล้วโอ้ยบ่ทันเหตุการณ์ครับพี่น้องครับเป็นปิดไปแล้วนะครับสายดำสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่ตลาดนัดแยกการช่างครับพี่น้องครับนี่ละบรรยากาศครับพี่น้องครับ แน่นอนนะพี่น้องโอ้งัวแม่ใหญ่ๆครับเข้ามาในสนามครับพี่น้องครับวันนี้ได้ยินข่าวว่าขายดีครับพี่น้องครับนี่รถ ติดแจเลยครับพี่น้องครับ คนซื้อคนขายหลายครับพี่น้องครับ ราคางัวนี่บ่ต้องเว้าถึงนะครับเพราะว่า ตามที่สังเกตเบิ่งนะครับพี่น้องครับตามที่ติดตามนะครับหลายๆมองหลายๆบอนนะครับเพิ่งก็ว่า ว่าขึ้นราคานะครับพี่น้องครับ ขึ้นแบบ ชนิดที่ว่าโอ้ก้าวกระโดดครับพี่น้องครับในภายในสัปดาห์นี้สวัสดีครับผม เงินนี่ผ้าหลอดมาเบิ่งฟังผีเลยนะครับฟังเวียดนามนะครับพี่น้องครับเวียดนามครึ่งประเทศนะครับพี่น้องครับมาอยู่ตลาดนัดงัวนะครับพี่น้องครับ เวียดนามนี่โอ้ มีความต้องการงัวหลายครับพี่น้องครับ เช้านี้นะครับพี่น้องครับ นี่บ่มีหม่องยาง ไว้ เบิดซุ่มเลยนะครับพี่น้องครับเอ้ย
ช่องไหนครับช่องไหน
ของบาลูซิเกตครับอ้าวหน่อยนึงหน่อยนึงหน่อยนึงนะครับนะครับทีมงานนะนะ
ติดตามอยู่ครับ
ครับขอบคุณครับ นี่แหละครับพี่น้องครับเข้ามาสู่สนามแล้วนะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับบางนุ่นพาผมมาเบิ่งว่าใหญ่เลยครับ
แม่นครับ มาเบิ่งงัวใหญ่มักของเพิ่น
มากของเพิ่นแล้วครับพี่น้องครับอุ้ยป้าจังไหนยังไงแห้งห้าหมื่นสามหมดนี่
ห้าหมื่นสามเนาะ แม่น
สูงประมาณเท่าใด
ร้อยแปดสิบ
ร้อยหกสิบ ร้อยแปดสิบ
เพราะว่าผมเจ็ดสิบนะ
ร้อยเจ็ดสิบเป็นว่า
เออแม่น
เนี่ยอ่ะ
โอ้เออก็สิอยู่ว่างหกหกสิบนี่ล่ะหกสิบกว่า
ร้อยหกสิบนะร้อยหกสิบกว่านะครับพี่น้องครับบ้าห้าหมื่นสามเลยครับเด้อเพิ่นนะคน ของใหญ่นะครับ พี่น้องครับ ของใหญ่
ให้เพิ่นสี่สี่หมื่นสอง
โอ้บางนวลว่าให้สี่หมื่นสองนะครับ เจ้าของมันอยากได้หาหมื่นสามขาดบ่ไรได้ขาดหมื่นเดียว
แม่ โอ้ยมักของเพิ่นแบบคัก
โอ้ยเบิ่งเพิ่นน่ะบางนวลบางบางนวลหนีบ่ออกเลยครับเรื่องนี้นี่ตัวจริงเพิ่นสังเกตเบิ่งทรงผมมื้อนี้ทรงผมแต่ละแต่ละเมื่อ
ช่วงผมหน้าแตกมากครับ
<laughs> ทรงผมแต่ละเมื่อมาพอกันนี่คนละอย่างนะครับมื้อมื้อก้อนเนี่ยอาทิตย์ก้อนเนี่ยสีชมพูนะครับ ผมเหมือนพุ่น เบิ่งดากนะครับพี่น้องครับ
ถ้าเพชรขึ้นจะบ่ได้หกหมื่นกว่า
บ่ซื้อไปเอาไปตกผูดแสนหนึ่งนะ
คันมันอ้วนมันมัน โอ้
เงิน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 นั่นเงินปีหน้า
กูจะไปรอขายใช้เบิร์ด
เงินเงินเส้นปีหน้า
เงินเส้นปีหน้า
เกี่ยวเขาแล้ว
เกี่ยวเขาแล้วซื้อเฮาซื้อสมมุติว่าสี่หมื่นห้าเฮ็ดแสนหนึ่งนี่ก็ร้อยหกหมื่น
มา เบอร์ นี่
ร้อยกว่า
<laughs> กองละพัน
ไอ้อายแล้วไปซอยขาย
เออ กองละพันนะครับ พี่น้องครับเอ้ย
กองละพัน เฮ็ดร้อยกอง
เพิ่นมีลูกมีเต้าหรอบ่หรือว่าเป็นสัตว์มึงว่า
มีลูกเพื่อมีลูก
น่าน่าจะมีลูกตัวหนึ่งนะ น่าจะมีลูกมาตัวหนึ่ง
บางกะสิสมบ่ติด
แม่น วิเคราะห์หัวใหญ่ครับพี่น้องครับใหญ่แฮง
ส้มเที่ยมนี่บ่ ได้ขึ้นช่อได้ขึ้นเก้าอี้ได้นี่
เอางัวผูครับพี่น้องครับงัวผูงามๆเด้อครับเด้อ วัวผู้วัวผู้เท่าไหร่ก็ครับเนี่ย
สี่สิบห้าจ้า
สี่หมื่นห้านะครับ พี่น้องครับสี่
พันได้จ้า
พอพันเนาะ
สูงร้อยห้าสิบห้า
สองร้อยห้าสิบห้าเจ้าของงัวเพิ่นว่านะครับ
สามปีจ้ะ
งัวสามปี ผสมแล้วบ่ครับเนี่ยทับทับ
แล้วจ้ะ
ผสมแล้วเนาะ ผสมแล้วนะครับ เป็นงัวพอพันนะครับเพิ่นเดินไว้อยู่สี่หมื่นห้านะครับ พี่น้องครับ สูงๆใหญ่ๆนะครับ เอาไปคุ้มขอคุ้มฝูงเนาะ
ตำหนิไม่มีจ้ะ
บ่มีตำหนิพ่อยางเพิ่นว่า นะครับโอ้ยเบิ่งติล่ะ สวยงามของเพิ่นอยู่เด้นะครับ ผู้ใด อยากได้นำนะครับ พี่น้องครับก็ โทรมาต่อได้นะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวผมขอเบอร์ให้นะครับ พี่น้องนี่เจ้าของงัวเพิ่นนะครับงัวก็ส่งดีครับพี่น้องครับส่งดีอยู่นะครับเอาไปคุ้มขอคุ้มฝูงนะครับ พอพันธุ์ได้เนื้อได้ครับ พี่น้องครับ นี่ เวียดนามนะครับ เวียดนามเครื่องประเทศมาอยู่นี่นะครับ พี่น้องครับเวียดนามหลายคักเนาะเหมือนนี้เนาะเวียดนามหลายอ่ะเดี๋ยวมื้อนี้เอามาจากตัวฮะ
มื่อนี้มาสองตัว
เอามาสองตัวขายแล้วบ่ตัวหนึ่ง
ขายแต่ตัวหนึ่งจ้ะ
ขายแล้วตัวหนึ่งแล้วตัวหนึ่งนะครับ พี่น้องครับเอาฝากเบอร์ให้พี่ให้น้องนะ
ศูนย์หกสอง
ครับ
หกศูนย์สี่
ครับ
สองหนึ่งแปดแปดจ้ะ
ครับอ่ะ
ตุ้ยจ้ะ
อ่าในในในหอยตุ้ยนะครับ มามาเลยใส่หนอ
อ่าน้ำเกลี้ยงศรีสะเกษ
โอเลี้ยงโอเลี้ยง
นับเกียรติศรีสะเกษเท่านี่แหละโอ้บอกไกลกันนะครับ พี่น้องครับนะผู้ใดอยากได้งัวเพิ่นโทรมาเด้อครับเด้อนี่ล่ะพ่อพันธุ์นะครับ พี่น้องครับพ่อพันธุ์นะครับ เอิ้นไว้อยู่สี่หมื่นห้าเอาห้อง หอยโดมนะครับ พี่น้องครับทางนี้ นี่กะในห่างเคียงนะครับ กำลังเข้ามาคือกันนะครับ ในห่างเคียง นี่แหละบรรยากาศแยกการสร้างนะครับ พี่น้องครับ เกษตรกรนี่หลายคักเลยน้องครับ นี่เกษตรกรเขามาเบิงนะครับ พี่น้องครับงัวกำลังขายดีนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้ว่าขายดีนะครับเพิ่นว่า นี่ครับพี่น้องครับ หอยอุดนะครับหอยอุดกำลังขายงัวนะครับพี่น้องครับ
บ่ได้บ่ได้ถาม
ขายแล้วบ่ แม่ลูกเพิ่นว่าขายแล้ว
ขายแล้วขายแล้ว
เอาเงินให้เลยไม่ลูกเหลือแต่สองตู้นี่
เหลือสองตัวนี่ นี่นะครับพี่น้องครับหอยอุดเพิ่นทีมงานเพิ่นนะครับพี่น้องครับขายแล้วเพิ่นว่านะครับพี่น้องครับอ่ะเดี๋ยวถามหอยอุดก่อนสวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับเป็นจะได้ตลาดมื้อนี้
ครับพ่อได้ซื้อได้ขายอยู่ครับ
พอได้ซื้อได้ขายเอามาจากโตมื้อนี้
มารอบรอบยำแรงคนมาไว้สามยำเศร้าอีกสอง
ครับ
อีกห่างเป็นเกือบสิบครับเกือบสิบ
เกือบชิปมื้อนี้นะครับพี่น้องครับเหลือจักโตมื้อนี้
เหลืออยู่ สองครับ
เหลือสองอ่ะนี่นะครับพี่น้องครับงัวเพิ่นนะครับตัวเหลือแม่สาวบ่ครับเนี่ย
แม่สาวครับ
แม่สาวว่าเท่าไหร่เนาะ
เปิดไปสองหมื่นครับผม
สองหมื่นนะครับสองหมื่นเพียงเพียงนี่แหละครับพี่น้องครับงัวหอยอุดนะครับพี่น้องอ้วนๆใหญ่ๆครับพี่น้อง
วันยังเชื่องครับ
ครับเชื่องเชื่องนะครับเด้อ สองหมื่นบาทนะครับพี่น้องครับ หลังเปเลทนะครับ
ราคานี่ ราคานี่ต่อรองได้นะครับ
ตอนยังต่อรองได้อีกนะครับพี่น้องครับ
นี่ครับตัวผู้อีกตัวหนึ่ง
อีกตัวผู้นะครับงัวสเปกงัวสเปกว่าเท่าไหร่หน่อย
หมื่นห้าพันหาครับ
หมื่นห้าพันห้านะครับพี่น้องครับนี่เพิ่นหนาวด้วยครับเด้อนี่ขนยองๆเนี่ยครับมันนี่งัวเพิ่นหนาวครับพี่น้องเหลือมาสองตัวครับพี่น้องครับจากงัวเกือบสิบตัวครับพี่น้องมื้อนี้ขายดีตลาดเพิ่นนะครับโอ้ อ่ะฝากเบอร์ให้พี่ให้น้องมื้อนี้
ศูนย์แปดแปดครับสามหกหกศูนย์สี่สองห้าครับ
ครับ ครับนี่แหละพูด
มากับต่อรองครับรถใดครับ
มากกับต่อรองกันได้นะครับมื้อนี้ร้อยได้ขายดีมื้อนี้
ร้อยเถิกบ่ถึงหมื่นนะครับเนี่ยคือผู้เป็นสีกันครับนี่
อ๋อสเปคแบบนั้น
ครับเจ็ดพันกว่าแปดพัน
เจ็ดพันแปดพันนะครับขายดีครับพี่น้องครับงัวเพิ่นว่า
ครับว่าง้อใหญ่ง้อใหญ่อ้วนกับขายดีครับ
งัวใหญ่อ้วนอ้วนเนาะ
เพราะว่าตัวหนึ่งขายหาหมื่นหาพันครับนี่
มื้อนี้ห้าหมื่นห้าพันก็ขายได้นะครับ
แต่ขายตัวหนึ่งหาหมื่นหาครับ
ห้าหมื่นหานะครับงัวใหญ่ขายดีครับพี่น้อง
ง้อใหญ่ง้ออ้วนครับผมก็ถึก
อืมร้อยใหญ่ๆขายดีนะครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่แหละครับพี่น้องครับเดี๋ยวนี้เวียดนามนะครับพี่น้องครับเพิ่นมาหันมาซื้องัวชาโลเล่หลายนะครับพี่น้องครับโดยเฉพาะเป็นงัวแม่นะครับนี่จะได้เห็นว่าคันงัวแม่สเปคแบบนี้นะครับของ อ่าเวียดนามนี่เพิ่นสิมักนะครับนี่ในหอยเวียดนามเพิ่นสิมักนะครับ นี่แหละครับชาโลเล่นะครับพี่น้องครับสังเกตเบิ่งนะครับ พระเอกประจำซ่องสวัสดีครับผม สวัสดีครับวัดจังไหนบ่นี่
ราคากัน คนซื้อดีครับมัน
คนซื้อดีคนซื้อดีซื้อหลายนะครับเวียดนามคือมาหลายทำมื้อนี้
หลายเพิ่นเพราะว่าบ้านเพิ่นขายงัวดีเด้
อ๋อบ้านเพิ่นน่ะขายงัวดีเพิ่นได้กำไรหลายประกันเลยมาหาลองซื้องัวถือบ้านเฮา นะครับโอ้เวียดนามนี่แม่นเครื่องประเทศได้มาอยู่ตลาดมื้อนี้
แม่นแม่นครับแม่น
ย่างไปทางใดก็ไปฮอดแต่เวียดนามเนาะเวียดนามนะครับห้อยนบได้จักตัวมื้อนี้
แต่สามสี่ตัวครับ
ได้สามสี่ตัวห้อยมื้อนี้คือได้หน่อยแท้
ก็ถ้าซื้อสวยๆจักหน่อย
อ๋อตอนนี้ก็ยังราคาแข็งอยู่
ก็ยังประกวดราคากันอยู่
อ๋อถ้าซื้อจักหน่อยนะครับเพิ่นว่า จักหน่อยราคาก็น่าจะ ซื้อง่ายกว่านี้นะครับพี่น้อง
หางัวจอยไปขุนไปเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวผมจะไปซื้อนำ
เออ เออเริ่มหายากแล้วเนาะ
อ่า
เริ่มหายากนะครับหางว่าจอยไปขุนไหวเด้อนะครับหอยนบว่านะครับ เสียหาไปซื้อน้ำนะครับเพราะเพราะเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มหายากแล้วเนาะ เริ่มหายาก
โซน โซนน่าจะรวยนะครับเนาะโซนน่าจะรวยโซนเดชอุดมโซนบุณฑริก
ครับ
น้ำยืนผู้ใดสิขายงัวเด้อครับ
ครับ
งัวงัวก็ปานกลางไปหาอ้วน
ครับ
สนใจอยากขาย สอบถามเข้ามาได้เลยครับเด้อ
ครับอาฝากเบอร์เลยว่าสัน
เบอร์โทรศูนย์หกหนึ่งครับ
ครับผม
หนึ่งสามหนึ่ง
ครับ
ห้าศูนย์เก้าสองครับ
ครับอาฝากตลาดเขาเนี่ยฝากตลาดให้
ตลาดนะครับเนาะตลาดดงสว่างเปิดทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสเนาะครับเนาะเปิดตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนฮอด
ครับ
สี่โมงห้าโมงครับ
ครับ
ครับตลาดน้อยๆฝากไว้กับพี่กับน้องไว้เนาะครับเนาะผู้ใดอยากซื้ออยากขาย
ครับ ครับ
อยากแลกเปลี่ยนก็ เข้าไปเบิ่งได้ครับ
ครับ
หลัง สงฆ์บริการนะครับเนาะหลังสี่แยกดงสว่าง
ครับ
ตำบลโนนสวรรค์อำเภอนาจะหลวยจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับเนาะ
ครับผม
ฝากไว้นำแน่
ครับอ่ามื้อนี้ขอขอบคุณหอยนบครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องครับเอา สิเมื่อแล้วนะครับแวะคุยกับลุงอ้อมก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับนะครับเอานี่นี่ของลุงอ้อมมันมา
แม่นครับ
อ่ารายงานเลยนี่มีตัวใดมาจากไหนแน่เนี่ย
มาเบิ่งก่อนครับพา เอฟ ซี มาเบิ่งก่อน
ครับ
อันนี้สิเป็นงัวโค้งงัวจอยอยู่ครับ
ครับ
งัวบ่ทันได้เลี้ยงเนาะ
ครับ
กำลังซื้อออกมาจากทุ่งนาใหม่ๆมันหมาด
อืม
เป็นงัวโค้งงัวจอย
ครับ
ถ้างัวแบบนี้สิขายยากครับ เวียดบ่แนม
อ๋อ เวียดบ่เอา
แม่นครับเวียดบ่เอา
ปกติลุงอ้อมต้องเบิดได้มื้อนี้เพราะเวียดหลายแห้ง
มื้อนี้ผมเข้ามาจะมาเศร้าครับ
อ๋อ
พอดีเมื่อวานไปขนงัวอ้วนให้เวียดสามสิบแปดตัว
ครับ
งัวเป็นงัวงัวรุ่นนี้ครับนี่เป็นงัวแม่รุ่นนี้
อ๋อเป็นลุงว่าแม่นะครับพี่น้องครับ
ครับ ขุนแล้วแล้วตีขะกันเลย
ครับ
ตัวละสองหมื่นพันครับสามสิบแปดตัว
ครับครับเป็นจังไดมื้อนี้เวียดคือเข้ามาหลายแท้
เขามาหลายตลอดครับเดี๋ยวนี้
โอ้
ทั้งเวียดทั้งกัมพูชาทั้งเขมรฟังสาแก้วฟังกัมพูชาหลายครับ
ครับ
หลายเวียดเหนือเวียดลาวเวียดใต้เวียดเขมรนะมี
เวียดมา โอ้
หลายเวียด
ครับเพิ่นมาหาของถูก
ก็
ประเทศไทยไปขายประเทศเพิ่น
ก็มาหาของถือนะครับแมนครับมาหาของถือกับแมน
ครับ
ถ้าบ่ถือเขาก็บ่ซื้อเพราะว่าเขาว่าค่าใช้จ่ายเขามันหลาย
แมน ครับ อ่ารายงานเบิ่งว่าเฮามีต้นมีรอยใดแน่มื้อนี้เอาตัวใด
ครับมาเบิ่งงัวต้นนากันครับงัวบ้านขุนครับน้อยๆ
ครับไป
อันนี้ราคาห้องนะครับเนาะ
ครับ
เจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้า
ครับไม่มีหมื่น
บ่มีหมื่น
ครับ
แม่นอยู่บ่ลุงอ้อม
แมนครับ
โอ้ยเบิ่งนี่ ลุงอ้อมขายถึงนะครับมันเนี่ยเจ็ด
เพิ่นน้ำเด้
ตัว
พันห้า
อสามเอ็ดเด้อ
เหลืองๆนี่
ครับ
วี แอลเด้อ
สี่พัน
หมื่นสี่พัน
หมื่นหมื่นสี่พันครับแมน
หมื่นสี่พันนะครับพี่น้องครับ
ส่วนตัวนี้ก็
ครับ
ขีดสีแดง
หมื่นหกพันห้า
หมื่นหกพันห้านะครับ
ขีดสีแดง
ราคารองต่อรองได้
วี แอล
ครับต่อรองได้นะครับ
ครับแมนเอาเบิ่งตัวตัว
อ่ะ
ยัง
แม่ครับ
ตัวต่อไป
ไม่อยู่ตรงประชาสัมพันธ์เลยเนาะ
ตัวแม่นี่พร้อมไปไปขุนได้ครับรุ่นนี้
ครับ
ตัวแม่นี่ราคาหมื่นสามพันห้าครับ
รอจะเศร้าไหนไอ้
หมื่นสามพันห้าบาทหมื่น
หาไผ่
ครับ
สามพันห้าร้อย
นี่ไง
หมื่นสามพันห้าร้อยบาทครับ
ครับผม
บ่แม่นหาบาทได้ครับ
<laughs>
<laughs> ถ้าตัวพุ่น
ครับผม
ต้องอะไร
หมื่นสี่พันห้าครับ
หมื่นสี่พันห้า
ราคาร้องครับ
ราคาเอิ่นนะครับทุกทุกตัวต่อรองได้นะครับห้าตัวสุดท้ายหมื่นสี่พันห้าเหมือนกัน
ครับตัวนี้กับหมื่นสี่พันห้าครับ ครับแมนครับ
ครับพี่น้องครับ
สามสิบเอ็ด
นี่
ลดได้หลายเติบอยู่แล้วครับ
เบอร์สามสิบเอ็ดซี
ครับ
แอล สามสิบ
ลดได้ทุกตัว
ลดได้ทุกตัวครับ
ควายขีดสีแดงเอาเอาเอา
ลดได้ทุกตัวนะครับพี่น้องครับอ้าว
รุ่นนี้ถ้าเอามาขายมือนี้แล้วถ้าขายบ่ได้ก็คือ
ควายไปแล้วยัง รอ
เอาเขาขุนเลยครับแบบนี้
รอ
อ๋อเขาขุน
เบอร์สามเอ็ดเด้อ
ครับยุคอกยุหลังเขายังขุนคือเก่าบ่
เอาเงินนำเด้อเอาเงินเอาควายไป
ขุนเลยครับ
ครับ
ครับผมว่าออกไปสามสิบแปดตัวครับขุน
ส่งนำเด้อ
อ๋อ
ครับก็ยังเหลืออยู่อีกประมาณ
กันบ่หูจักมาดีเด้อมามองประชาสัมพันธ์
สามสิบตัวเลยครับเหลืออยู่หัน
ครับ
นี่เด้อ
เดี๋ยวนี้เหลืออยู่สามสิบ
เฒ่าแก่เพิ่น
ครับแมน
นะครับหลังจากเมื่อวานขายไปสามสิบแปด
สิหาอยู่นี่เด้อเฒ่าแก่เวียดนามเพิ่นหา
ครับแมนครับ
นะครับแล้วก็อยู่นี่เขาก็เสียไปสมทบเมื่อนี้ละ
ได้บ่ล่ะ
แมนครับ
นะครับเอาเขาไปอีกนะครับพี่น้องครับเอาสุดยอด
คือว่าล่อล่อล่อให้มันด่วนครับม้วนนั่นด่วนน้ำบ่ทัน
ครับ เอาลุงออมประเมินเมืองว่างัวเฮานี่สิกลับขึ้นมาดีกว่านี้บ่
อย่าเอาควายเมื่อเด้อเฒ่าแก่เพิ่นทาเด้อ
ตอนตอนนี้ตอนนี้งัวดีแท้ครับตอนนี้งัวดีแท้
ครับ
เพียงแต่ว่าอาจสิสองสามปีข้างหน้าสิกลับไปเถียคือเก่าบ่กับบ่แน่
อืม
เพราะว่าสังสังเกตเบิ่งว่าเวียดเขาซื้อทั้งงัวแม่ไปเลยครับ
ครับ
เขาไปเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ได้ครับ
โอ้
ถ้าเกิดเขาขยายพันธุ์ได้หลายงัวเขาเต็มประเทศเขาเขาก็เข้ามาซื้อเมืองไทยครับ
อ๋อนี่ละปัญหา
เมืองไทยก็ต้องถือคือเก่าครับผมเดาอันนี้
นี่ละ นี่ละลุงออมมองว่าคันเป็นแบบนี้บ่โดนเวียดเขาอาจจะเลี้ยงงัวแข่งกับเฮา
แม่นครับเพราะว่าสมัยก่อนนี่ต้องใช้คำว่าสมัยเนาะเมื่อหลายปีก่อนนี่เขาบ่อยเอางัวแม่
อ๋อ ครับ
เจ้าของเวียดนามอยู่ใส่
หรือกล้วยแม่ออกประเทศเขาได้ครับ
ครับ
กำลังมาออกในปีนี้ครับ
อืม
ถ้าเกิดเขาเลี้ยงได้หลายเพาะได้หลายนี่
เอ
ดีบ่ดีของเขาควบต้องการพ่อแล้วเขาอาจจะซื้อกินภายในประเทศเขาก็ได้
เอ
ครับเขาอาจจะเป็นเป็นคู่แข่งเฮา
เขาเขาอาจจะเป็นคู่คู่แข่งเขา
แทนที่เขาจะมาซื้อเขาก็มาขายแข่งกันกับเฮา
เออเฒ่าแก่เวียดนาม
ครับแมน
อีกเจ้าหนึ่งเอียง
อย่าลืมด้วยว่าขนาดมันขาดเขาเขายังแข่งเขาได้
แม่นครับแม่น
T A
แล้วภาษายังงัวครับตอนนี้แม่พันธุ์เขาออกไปได้
T
อืม
A
ครับ
T
อันนี้คือว่าเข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 า
เบอร์สิบเอ็ดนะคะราคา
เขาเดาไว้ก่อนหรือว่า
อาคาดการณ์เฮาคาด
หมื่น
คาด
การณ์
พันห้าร้อย
การไปก่อนหรือว่าว่าให้เกษตรกรเขาฟังไว้
ครับ
คันหาเจ้า
ก่อนนะครับ
ครับ
แก่บ่พอ
บัดนี้คันบ่ขายให้เวียดเฮาสิไปขายให้ไผ
สิ หมื่นห้าพันบาท
ขายบ่ได้ครับต้องบอกขายเวียด
คันหาเจ้าแก่บ่พอเสียเมื่อง่วง
อ่าประเด็นมันคือปัญหามันคือ คันเฮาบ่ขายงัวให้เวียดเฮาก็
เวียดนามอยู่ใส่
สิไปขายให้ไผ
แม่นครับ
เอานี่ไงคนขับรถตู้
ครับ
สาเหตุที่เขาเวียดเขาซื้อถือเพราะว่าค่าใช้จ่ายค่าเดินทางเขามันหลายครับเขาก็ได้ซื้อเขาถือกับ
อื ม
เพิ่
ครับ
ธรรมดา
นกำลังมา
เพื่อนสายน้อยก็รู้ดีแล้วครับตัวนี้
เพิ่นกำลัง
ครับ
รู้ดี
มา
ครับอ่ะนี่ล่ะนะครับ
เป็น
เด้เฒ่าแก่รถเอ้ย
พี่น้องครับ อ่าลุงอ้อมนะครับเพิ่นก็ว่า
คนขับรถตู้เพิ่นมา แต่ทั้ง
อาจจะ
เฮ็ดกุญแจหาย
มีปัญหานะครับมาสามสี่ปีข้างหน้านะครับคันเวียดเขาพัฒนาแข่งกับกับเฮาตอนนี้ชาโลเล่เขาก็เอาเด้ลุงอ้อม
โอ้ กอกอ
ครับแมน
แต่
ไก่กออะไรกอไก่จอจานเก้าเจ็ดหกแปด
บ่บ่แม่นแต่ว่าบามันแดงเด้ ชาโลเล่งัวแม่งามๆเขาก็เอาเบิด
สระแก้วเนาะค่ะ
ซาโลเดตัวนี้ครับตัวนี้ขายดีกว่าง้อบ้านมันแดงครับ
อยู่ตรง
ครับ
อยู่ตรง
ของผมที่ที่ว่าขายสามสิบแปดตัวเมื่อวานตัวเมียหมดนะครับ
อยู่ตรงลานเสื้อผ้าเนาะค่ะกอไก่จ้
โอ
ไม่มี
ตัว
อจานเก้าเจ็ด
ตัวผู้สักตัวครับ
ครับ
หกแปดสระแก้วนะคะ
ครับนี่ล่ะ
มันเป็นแบบนั้นครับ
กรุณา
นี่ล่ะนะครับพี่ลุงอ้อม
เลื่อน
ไอ้ไอ้
เพิ่นก็
รถ
ที่เขามาบอกมาคุยกันบ่เป็นมามาบอกมาคุยเหตุราคางัวแพงนะครับเขามาบอกมาคุย
ของท่านด้วย เอาเฒ่าแก่เวียดนามมาถ่าเด้อเบอร์
ให้คำปรึกษากันครับแนะนำกัน
ครับ
ว่าเขาจะต่อสู้จังไหนกับไพ่ภาคหน้า
เบอร์อย่างนะเบอร์สิบสาม
ครับ
ติดเตรียมมือรับแบบเดียวกันนั่นนะครับ
ครับผมเตรียมเตรียมมือรับแบบใดนะครับกับสถานการณ์ที่เขาขายงัวแม่ออกซุมื้อนี่นะครับลุงอ้อมเพิ่นก็ฝากให้คิดนะครับพี่น้องครับเอามื้อนี้ให้ลุงอ้อมมันๆครับผม
วี แอล สามห
ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ